สวัสดีเย็นวันศุกร์ค่ะ วันนี้ศุกร์สัปดาห์นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อยากกิน บาร์บีคิวหมูค่ะ อยากกินก็ต้องได้กินนะคะ บาร์บีคิวหมูนะคะ นี่นะคะ ไม้ใหญ่ๆ พอทำเองนะคะ เอากันแบบว่าให้สมอยากนะคะ บาร์บีคิวหมูเนาะ นี่เว้ย มะเขือเทศร่วง เชฟนะคะ บาร์บีคิวหมูไม้ใหญ่ๆทำเองนะคะ เดี๋ยวชิมรสกันนะคะว่าโอเคไหม อันนี้ข้างบนนี้มะเขือเทศนะ อืมหือมะเขือเทศก็เปรี้ยวนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวกลมกล่อม อ่ะ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อ ในเนื้อหมูเนาะอือหือนุ่ม รสชาติเข้าเนื้อมาก เนื้อก็นุ่มๆนะคะ แล้วก็ถ้าได้จิ้มกับอะไรนะซอสมะเขือเทศเหรอพี่ภูนะคะ มันน่าจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเทปากข้าวอันนี้นะคะ อืม อืมจิ้มนะคะแม่ซอสบาร์บีคิวนะคะ สูตรแม่อูเองนะคะเนี่ยอือหือพี่ภูปื๊ดมานะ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 อือหือแซ่บแซ่บหลายบาร์บีคิวทำเอง ไม้ใหญ่ๆ ใครอยากกินตามมานะคะ อืม อร่อยเวอร์อืมรสชาติใช้ได้ เพราะว่าเราใส่ปาปริก้าลงไปด้วย รสชาติมันก็เลยจะแบบเผ็ดนิดๆ อืม เนาะถึงที่เด็ดแล้วนะ พริกหยวก ของเราจะเป็นอันนี้นะคะ สับปะรดหมูพริกหยวก หมูแล้วก็ค่อยมามะเขือเทศตบท้ายที่ปลายเนาะ อันนี้คือพริกหยวก ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตจิ้มซอสอืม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 ขออนุญาตใช้ฟันเพราะว่ามือหนึ่งถ่ายคลิปอยู่ มือหนึ่งก็ถือหมักอาบาร์บีคิวอยู่ นี่นะ จิ้มซอสบาร์บีคิวนะ อืม อื ม อร่อยอะ พริกหยวกแบบ กำลังฉ่ำน้ำเลยอะ อืมแล้วก็เจอกับซอสบาร์บีคิว อืม อร่อยมาก ตามมาเร็วๆนะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนขอกินต่อก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันน้องภูบ๊ายบาย